สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง สำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดค่ะที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะและชาวราศีธนูทุกท่านคะดาวพุธย้ายครั้งนี้จะเกิดเรื่องราว สิ่งใดขึ้นกับท่านบ้างสิ่งที่กำลังรอคอยอยู่จะเข้ามาหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพุธย้ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 16 มีนาคม ปี 2568 ท่านจะมีข่าวดีเรื่องของการงานค่ะ มีข่าวเกี่ยวกับบ้าน ท่านจะเอาใจไปผูกพันเกี่ยวกับบ้านและคนในบ้านมากเป็นพิเศษนะคะ อุปสรรคและปัญหา มีมาไม่น้อยต้องใช้คำว่ามีมาไม่น้อย อุปสรรคมีทั้งเรื่องของการทำงานและเรื่องของการเงิน รวมไปถึงอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องราวภายในครอบครัวด้วยนะคะ นั่นก็หมายความว่าการทำงานของท่าน จะไม่เป็นไปตามแผนกำหนดการที่ท่านได้วางเอาไว้ งานจะมีการ ปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะบ่อย บางช่วงทำงานอยู่ดีๆก็ต้องวางงานของตัวเองลงหันไปทำงานของคนอื่นแทน นั่นก็หมายความว่านะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ท่านมีสติและสมาธิ อยู่ตลอดเวลาอย่าหัวร้อนอย่าปากไวนะคะ จะตัดสินใจอะไรก็ตาม อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบแม้แต่จะพูดเรื่องอะไรกับใครก็ตาม อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลท่านจะต้องคิดก่อนพูดทุกครั้งบางเรื่องไม่ต้องพูดให้ท่านนั้นเดินถอยออกมาซะ แล้วมันจะเป็นผลดีกับตัวท่านมากๆท่านจะมีคนในที่ทำงาน คอยจ้องจับผิดหาเรื่องกลั่นแกล้ง บางครั้งเขาทำงานผิดพลาด เขาจะนำมาให้ท่านแก้ไข หรือจะโดนโยนงานที่คนอื่นทำผิดพลาดมาให้ท่านแก้ไขผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานบางอย่างให้ท่านได้รับผิดชอบซึ่งเป็นงานที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำไม่อยากจะ ยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานนี้หรือว่าโปรเจกต์นี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านจะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะคะอะไรก็ตามที่ท่าน อึดอัดลำบากใจ มักจะเข้ามาพร้อมกับปัญหาทุกครั้ง นั่นก็หมายความว่างานที่เข้ามาก็เหมือนกับโดนผู้หลักผู้ใหญ่กลั่นแกล้ง มักจะมาพร้อมกับปัญหาทุกครั้ง และแบบนี้นะคะ ถ้าท่านจะรับงาน ขออย่างเดียว ให้ท่านนั้นคุย ให้เยอะๆ ถามรายละเอียดให้มากๆ อย่าไว้ใจคนที่นำงานมาให้กับท่าน ไม่ว่างานนั้นจะมาในรูปแบบของงานประจำ หรือว่ามาในรูปแบบของงานจ็อบนะคะ ท่านจะต้องคุยรายละเอียดของงานให้ชัดเจน อย่าคุยปากเปล่า อย่าเชื่อใจ อย่าใช้คำว่าใจวัดใจ เพราะว่าอะไรก็ตาม ที่เข้ามามักจะมาพร้อมกับปัญหาทุกครั้ง งานในความรับผิดชอบของท่าน ท่านทำออกมาดีด้วย ผลงานดี แก้ไขกับปัญหาก็เด่น ทำงานเก่ง รับมือกับปัญหาต่างๆได้ แต่สิ่งที่จะเป็นปัญหาก็คือคนรอบข้างมากกว่า นะคะ คอยนำงาน ที่ท่านไม่อยากทำมาให้ หรือว่าโยนงานยากๆมาให้กับท่านทำ งานง่ายๆกลับเอาไปให้คนอื่นทำ ท่านใดที่ทำงานประจำ ท่านจะได้สัมผัสกับเรื่องราวเหล่านี้แน่นอน อย่าประมาท อย่าไว้ใจคนมาก อย่าเชื่อใจคนมาก อย่าปากไว อย่าหัวร้อน อย่าปะทะคารม อย่าทะเลาะกับคนรอบข้าง นอกนั้นไม่มีปัญหาสำหรับท่านเลย ถ้าท่านระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ การเงินของท่าน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้าน หากที่ผ่านมาท่านใดตั้งใจว่าจะซ่อมแซมบ้าน ท่านจะได้ซ่อมแซมนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของชิ้นใหม่ๆ มาทดแทนของเก่า ซึ่งแตกหักชำรุดพังเสียหาย หรือท่านจะได้ใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับ ที่ดินปรับปรุง อาจจะมีการถมที่ปรับปรุงที่ดินก็เป็นไปได้ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ ใช้บ้านนะคะ ในการทำมาหากิน เช่นทำงานที่บ้าน มีออฟฟิศที่บ้าน ทำงานร่วมกับคนในครอบครัว หรืออาจจะเปิดร้านอาหารภายในบ้าน ท่านค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะ รายรับถือว่าเข้ามาดีพอสมควร ท่านใดที่ทำสวนทำไร่ทำนา ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ถามว่ามีปัญหาไหม อุปสรรคและปัญหามี แต่ท่านจะแก้ไขได้เสมอนะคะ ระวังจะทะเลาะกับคู่ครองคนรัก หรือว่าระมัดระวังจะผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ ขอให้ท่านใจเย็นๆนิดนึง อย่าพูดตรงมากนัก เวลาที่ท่านอยู่กับ คนในครอบครัว หรือ ให้ท่านคิดก่อนพูดทุกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าท่านนั้นติดขัดมีปัญหา อยากจะให้ใครบางคนในครอบครัว ช่วยเหลือ บุคคลเหล่านั้นจะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะ ทั้งเรื่องของการเงิน เรื่องของการแก้ไขปัญหา ท่านจะได้รับสิ่งดีๆจากคนในครอบครัว บางท่านก็จะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทาง กลับบ้าน จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้ไปยังสถานที่เก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยอยู่อาศัย หรือบางครั้งท่านจะได้ไปในที่ที่ท่าน มีความรู้สึกว่า คุ้นเคยแต่ยังไม่เคยไปมาก่อน จะเป็นลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คำว่าเก่าๆเดิมๆจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ภาระหนี้สินเก่าๆจะกลับมา หรืออยู่ๆก็รายจ่ายเก่าๆเดิมๆ บางอย่างจะหวนกลับมาให้ท่านต้องแก้ไขต้องใช้จ่ายในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฟังมาแล้วถ้าท่านใดคิดว่าเอ๊ะทำไมรายจ่ายมันเยอะจังปัญหามันเข้ามาเยอะจัง แล้วสิ่งเหล่านี้ท่านจะผ่านพ้นไปได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาที่เกิดขึ้น จะมีทางแก้ทางออกหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับบ้าน และบุคคลในครอบครัวนะคะ ขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจ ได้เลยนะคะว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอ อุปสรรคก็คือความใจร้อนและปากไวของท่านเอง ฉะนั้นท่านจะต้องไม่ปากไวไม่ใจร้อน ให้ค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าเชื่อใจคนมากนะคะ อย่าเพิ่งไปเล่าหรือว่าระบายอะไรให้ใครฟังเด็ดขาด ถ้าท่านตั้งมีความคิดว่าจะทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งก็อย่าเพิ่งไปเปิดเผยให้ใครได้รับรู้ เก็บไว้ที่ตัวท่านก่อน ระวังนะคะ โปรเจกต์นั้นจะกลายไปเป็นโปรเจกต์ของคนอื่น โดยที่ท่านคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ อะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น แม้แต่เรื่องราวภายในบ้านนะคะ อยู่ๆก็ได้รับข่าวดีจากคนในครอบครัว หรือว่าอยู่ๆปัญหาที่เกี่ยวกับครอบครัวก็เกิดขึ้น จะเป็นในลักษณะนี้ แต่ในปัญหาจะมาพร้อมข่าวดีค่ะ แก้ไขกับปัญหาแล้วได้งาน แก้ไขกับปัญหาแล้วได้เงินอีกต่างหากนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงจังหวะที่ ดวงดีแหละ แต่ปัญหาจะเข้ามาเยอะหน่อย ท่านจะมีความรู้สึกว่าทำไมมันดูยุ่งๆแล้ววุ่นวายจังนะคะ ยังไงก็อย่าได้ประมาทก็พอนะคะ จะทำอะไรก็ให้มีสติละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่องนอกนั้น ท่านผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะ หลังจากนี้ไปสิ่งดีๆจะค่อยๆเข้ามาหาชาวราศีธนูแล้วนะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องประคับประคองไปก่อน อย่าเพิ่งไปมีปากเสียงกับใคร อย่าเพิ่งไปทะเลาะกับใครเด็ดขาดนะคะ ให้ท่านนั้นใช้วิธีใจเย็น แล้วท่านจะมีทางแก้ทางออก คือพูดง่ายๆชาวราศีธนูนี่เอาอยู่แหละ ท่านรู้แหละว่าท่านจะต้องจัดการกับบุคคลเหล่านั้นยังไงบ้าง แต่อย่าปะทะคารมก็พอ เพราะว่าท่านจะเสียเปรียบนะคะ หรืออยู่ๆก็ ท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะพูด ท่านก็พูดเพราะว่าท่านหวังดีหรือว่าพูดกับคนที่ท่านรักแหละแต่อยู่ๆคำพูดเหล่านั้นกลับไปสะกิดหูทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดกันเฉยเลยก็มีนะคะฉะนั้นพูดให้น้อยค่ะ ทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไป เพราะว่าการแก้ไขกับปัญหาจะมาพร้อมกับรอยยิ้มทุกครั้งขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านนั้นเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ